หากคุณกำลังมองหาเคล็ดลับเพิ่มความพึงพอใจในชีวิตรักอยู่แล้วก็ คืนนี้ Condom Tips มีผลสำรวจดูเล็ก Sexual Wellbeing Global Survey มาฝากกันครับ ชาวไทยร้อยละห้าสิบเจ็ด บอกว่าความรักและความโรแมนติกจะช่วยเพิ่มสีสันชีวิตรักให้มีความสุขสมมากขึ้น ในขณะที่ร้อยละห้าสิบ ปรารถนาที่จะใช้เวลาตามลำพังกับคู่รักให้มากขึ้น และร้อยละสี่สิบสี่ เชื่อว่าการพูดคุยที่เข้าใจตรงกันและความใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นจะสร้างเสริมความสุขให้กับชีวิตรักได้ ที่สำคัญความเครียดและความเหน็ดเหนื่อยที่น้อยลง ตลอดจนความเข้าใจในความต้องการทางเพศของคู่รัก จะเป็นส่วนช่วยลดความเบื่อหน่ายในชีวิตรักได้ แต่ยังไงก็ตามอย่าลืมนะครับว่าชีวิตรักที่ไม่มีการป้องกัน อาจนำมาซึ่งความทุกข์ระทมก็ได้ รักสุขสม ชีวิตสดใส ต้องอย่าลืมสวมใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งก่อนมีกิจกรรมรักครับ
Boy, if you could read my mind, I'm sure that you could find what you.